ไอเราไม่ใช่คน ที่ใช่ ที่สุดก็ต้องไป
นี่ สายพิน หนูเยีย
ค่ะ
ช่วยกันไปประคอง ลงมานั่งรถเข็นไปลูกไป
โอ้ยคุณแม่ขาหนูก็เยียไม่ไหวแล้วค่ะคุณแม่
เอา
ก็เดี๋ยวให้หมูนะอุ้มแม่เขาลงมานั่งรถเข็นดีกว่าค่ะ หมูไปอุ้มแม่เราเร็วๆเข้าไปลูก เร็วสิ
เอ่อ ผมว่าผม
นี่จะอุ้มก็รีบอุ้มไป ฉันเหนื่อยฉันจะขึ้นห้องนอนฉันละ
เอาสิหมู จะยืนเฉยอยู่ทำไมล่ะ อุ้มแม่เขามานั่งรถเข็นสรุปไป
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ หนูเยียจับรถลูก ระวังขานะลูก เออ หมู ต่อไปนี้หมูจะต้องมีหน้าที่มาอุ้มแม่ขึ้นลงทุกวัน จะไหวไหมลูก
อืม ทำไมจะไม่ไหวล่ะ ลืมไปแล้วเหรอ ว่าเมื่อตอนเด็กๆเนี่ย ก็แม่คนนี้แหละที่อุ้มเธอ แล้วพอถึงเวลาที่พ่อแม่แก่ลงหรือว่าไม่สบาย ลูกจะอุ้มพ่ออุ้มแม่บ้างน่ะ จะไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยู่ในห้องนี้แหละ หนูไม่อยากทำให้ใครลำบากหรอก
นี่ผมยังไม่ได้บอกเลยนะครับว่าผมลำบากเนี่ย ถ้าเกิดว่าแม่อยากจะลงข้างล่างเนี่ยก็แค่เรียกผมเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าแม่ไม่เรียกเนี่ย เดี๋ยวพอแม่นอนแล้วตื่น ผมก็จะขึ้นมาอุ้มแม่ลงไปนั่งเล่นข้างล่างเองฮะ
เนี่ย
ตามนั้นแล้วกันนะครับแม่
ที่เธอมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันฮะ
เอาหรือว่าถ้าเกิดว่าแม่อยากจะนั่งทั้งวันทั้งคืนจนมันแผลกดทับก็ตามใจนะฮะ
ในหมู
ไปเฮีย เดี๋ยวพี่ขับรถไปส่งที่บ้านนะ รีบนอนนะครับแม่ เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงผมขึ้นมาดู
พี่เห็นความกวนประสาทของไอ้หลานพี่ยังฮะ แล้วอย่างเงี้ย ยังจะให้ฉันมองมันดีได้ยังไง
พี่ว่าเป็นอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ บ้านเราจะได้มีบรรยากาศครึกครื้นเหมือนตอนหมูมาใหม่ๆ มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยไปหาอะไรกินดีฝ่าอ๋อ รีบนอนนะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยวในหมูกลับมาเขาจะขึ้นมาอุ้มแล้วก็จะอดหลับอดนอนนะจ๊ะ
พาน ตั้งแต่พันไปนอนโรงพยาบาล จนกลับมาบ้านเนี่ย เสือมันมาหาพันบ้างไหม
อะไรอะพี่หมู
ขอบคุณนะเฮีย
ขอบคุณเรื่องอะไร
ก็ ขอบคุณที่ยอมอยู่ข้างๆคนที่ไร้ค่าอย่างพี่ไง
เมื่อไหร่พี่จะเลิกคิดว่าตัวเองไม่มีค่า
ก็พี่เป็นคนที่ไม่มีใครรักอ่ะ
ทำไมจะไม่มี
นี่เฮียบอกว่ามีคนรักพี่ด้วยเหรอ ใครอ่ะ
ก็ ป้าใส่พินไง พี่ไม่เห็นหรอว่าคุณป้าเขาก็เข้าข้างพี่ตลอดอะ แล้วก็ คุณยายไงคุณยายก็เริ่มพูดดีกับพี่ แล้วสุดท้ายก็ แม่พี่ ก็เยียเห็นนะตอนที่พี่หมูอุ้มป้าพันธุ์อะป้าพันธุ์ก็ยอมเกาะตัวพี่ แค่นั้นก็รู้แล้วว่าป้าพันธุ์เปิดใจยอมรับพี่แล้ว
อืม นี่มีคนรักพี่แค่สามคนเองเหรอ
ก็ยังมีอีกคนนึงนะ
ใครเหรอ
น้องชายพี่ไง
เรา เราเหยีย รักพี่ไหม
อืม อากาศมันอบอ้าวเนาะเหมือนฝนจะตกเลย
เหรอ
เยียว่า พี่รีบไปส่งเยียที่บ้านดีกว่าคือเยียตากผ้าไว้เดี๋ยวฝนตกแล้วเสื้อผ้ามันจะเปียก
เดี๋ยวก่อนสิเยีย
คือ เยียเป็นคนไม่ชอบพูดเรื่องแบบนี้อะ เยียชอบดูที่การกระทำมากกว่า เยียว่า พี่หมูเห็นสิ่งที่เยียทำอะ พี่หมูก็น่าจะรู้นะว่า เยียรู้สึกยังไง
โอเค แค่นี้พี่ก็ ก็ชื่นใจแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้านนะ ไป
เออ ป้าพันธุ์รู้หรือยังว่าเสือบวช
พี่ไม่บอกแม่พี่เลย
แล้วพี่จะพาแม่พี่ไปหาหลวงพี่ไหม
แม่ แม่เป็นไรป่ะครับ
เออ หมูหมู หมูหมูหยิบกรอบรูปให้หน่อย เอากรอบรูปมา
แต่ว่ากระจกมันแตกนะครับแม่
ไม่เป็นไรเอามาเหอะ ดีนะ ที่รูปไม่เป็นรอย
แม่อยากเจอเสือไหมครับ
ไม่เป็นไร เห็นแม่ฉันบอกว่า ตั้งแต่วันที่ฉันตกบันได เสือก็ออกไปอยู่ที่บ้านข้าว แล้วเสือก็ไม่ไม่กลับมาบ้านอีกเลย ให้เขาอยู่กับครอบครัวเขาไปเถอะ
แต่ว่า ตอนนี้เสือไม่ได้อยู่ที่บ้านข้าวนะครับแม่
แล้วเสือไปอยู่ที่ไหน
แม่เมื่อยไหมครับ ผมขอโทษนะครับที่อยู่ๆก็พาแม่นั่งรถมาต่างจังหวัดนะครับ
เธอพาฉันมาที่วัดนี้ทำไม ตอนแรกฉันคิดว่า เธอจะพาฉันไปหา เสือซะอีก หมู หรือว่าเสือ
โยมแม่ โยมแม่เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
แต่ว่า ขาของโยมแม่ จะเดินไม่ได้เลยใช่ไหม
พระไม่ต้องห่วงนะคะ แม่มี พี่ชายของพระคอยดูแล พระไม่ต้องห่วง
โยมแม่ อาตมาขอ
ไม่ต้องขอโทษ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดจากตัวแม่เอง ถ้าแม่ไม่บังคับพระ ไม่เอาแต่สนใจชื่อเสียง หรือคำพูดของคนอื่น มันก็คงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
แต่อาตมาทำให้โยมแม่เจ็บ ต่อให้อาตมามาบวช ก็ชดใช้บาปกรรม ที่พูดจาไม่ดีกับโยมแม่ จนทำให้โยมแม่ต้องเป็นแบบนี้ไม่ได้
พระไม่ต้องคิดมาก เอาเป็นว่าที่ผ่านมา แม่ไม่โกรธ แม่อโหสิให้
ขอบคุณนะโยมแม่ โยมแม่จะว่าอะไรไหม ถ้าอาตมาจะขอให้โยมแม่อโหสิให้อีกคนหนึ่ง
ใครเหรอ เพราะอย่างนี้ใช่ไหม พระถึงได้มาบวชที่วัดนี้
ใช่แล้วโยมแม่ อาตมาตั้งใจ ตั้งแต่รู้ว่าโยมพ่อเสีย ว่าสักวันหนึ่ง อาตมาจะมาหาโยมพ่อ แล้วก็บวชให้โยมพ่อที่นี่ และอาตมาก็ได้ทำอย่างที่ตั้งใจไว้ ได้บวชให้โยมพ่อ โยมแม่ แล้วก็ลาบ
เรื่องลาภแม่ขอโทษนะลูก
มันไม่ใช่ความผิดของโยมแม่หรอกนะ ทุกอย่าง มันเป็นเพราะอาตมาเอง
ไม่ใช่หรอกพระ มันเป็นความผิดของแม่เองเพราะต่อให้ใครยอมรับได้หรือไม่ได้ ไม่สำคัญเท่ากับพ่อแม่หรอก เพราะถ้าพ่อแม่และคนในครอบครัวเข้าใจ มันก็จะไม่เกิดการสูญเสีย ถ้าพ่อของลาบยอมรับได้ ถึงลาบจะไม่มีพระในชีวิต ลาบก็ยังมีพ่อแม่อยู่ข้างๆ
ลาบ คงไม่ทำตัวเองอย่างนั้น
โยมแม่
ที่พ่อลาบยอมรับไม่ได้ เพราะกลัวว่าคนอื่นจะนินทาเหมือนที่แม่เป็น แม่กลัวว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้มาให้เรากิน สุดท้าย คนที่ต้องสูญเสีย ทั้งลูก ทั้งผัว คือแม่ แต่คนอื่น ก็นอนกอดลูกเมียสบาย นี่แหละ ที่หลายๆครอบครัวต้องพัง เพราะมัวแต่กลัวคำพูดของคนอื่น
พ่อคงดีใจนะครับ ที่ ได้ยินแม่คิดอย่างเงี้ย
แต่กว่าฉันจะคิดได้ ชีวิตฉัน ไม่เหลือใครแล้ว ทั้งคุณ ทั้งลูก
ใครบอกว่าแม่ไม่เหลือใครอะฮะ เมื่อก่อนแม่อยู่กับเสือแค่สองคน แต่วันนี้ แม่มีผมเพิ่ม แล้ววันนี้แม่ก็มาหาพ่อ แม่มีครอบครัวอยู่กับแม่นะครับ
ขอบใจนะหมู แม่ขอบใจ ที่หมู ไม่ทิ้ง น้องกับแม่
ผมทำตามที่พ่อสั่งแล้วนะครับ ผมกลับมาหาครอบครัว แล้ววันนี้ เราก็กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าอีกครั้งแล้วครับพ่อ ผมจะไม่ทิ้งแม่ไปไหนนะครับ
ไอเราไม่ใช่คน ที่ใช่ ที่สุดก็ต้องไป ใช่หรือเปล่า ยังเฝ้าถามตัวเองอยู่ที่ทำ